สวัสดีค่ะ พบกับช่องสไตล์เจ๊นงค่ะเพื่อนๆ จ้า มื้อนี้เจ๊นงสิมาลาบหมูให้กินนะคะเพื่อนๆ มาเบิ่งขั้นตอนการลาบหมูของสไตล์เจ๊นงนะเพื่อนๆ ว่าสิเป็นแบบใดนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เอาหมูไปคั่วให้สุกแล้วนะคะเพื่อนๆ หมูคั่วสุกแล้วก็สิอยู่ประมาณนี้นะเพื่อนๆ เนาะ แล้วก็เจ๊นงก็สิใส่พริกป่นนะคะเพื่อนๆ พริกป่นนะคะ พริกป่นก่อนเนาะ มักเผ็ดก็ใส่เผ็ดเด้อเพื่อนๆ เด้อ มันจะมีรสชาติแซ่บเนาะเพื่อนๆ เนาะ แล้วก็ข้าวคั่วนะคะเพื่อนๆ ข้าวคั่วนะคะ เฮ็ดแบบบ้านๆ นะเพื่อนๆ เนาะ ชูรสนะคะ ใส่หลายแซ่บหลายนะคะ ใส่หน่อยแซ่บหน่อยนะ แต่เจ๊นงนี่เป็นคนมักใส่หลายนะคะเพื่อนๆ จ๋า มันจะถึงพริกถึงขิงนะเพื่อนๆ เนาะ แล้วก็น้ำปลานะคะ น้ำปลาก็ใส่นิดนึงนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ตามด้วยบักนาวนะเพื่อนๆ เนาะ มะนาวนะคะ นี่นะคะ อันนี้เป็นลาบหมูสไตล์เจ๊นงนะเพื่อนๆ เด้อ บ่หวงสูตรนะคะเพื่อนๆ นี่ตามด้วยหัวหอมนะคะ หัวหอมซอยนะเพื่อนๆ เนาะ นี่ ซอยใส่ลงไปนะคะ ซอยใส่ลงไปก่อนนะคะเพื่อนๆ จ๋า เสร็จแล้วนะคะ หน้าตาก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ มีคนอยากนำบ่น้อ มีคนอยากกินนำบ่จ้า เพื่อนๆ จ๋า หอมหอมค่ะ เดี๋ยวนะคะ ใส่ผักอีกส่วนหนึ่งค่ะเพื่อนๆ ตามสเต็ปเจ๊นงแล้วค่ะเพื่อนๆ จ๋า ก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ มากินบ่จ้าเพื่อนๆ จ๋า มากินนำกันเด้อจ้า มากินนำกันเด้อ มากินนำสไตล์เจ๊นงเด้อจ้า เอาซิมมันก็รสชาติเป็นจั่งใด จวดจ๊าดฟาดเบิ่มบ่ สุดยอดเลย แซ่บ แซ่บ เติมน้ำปลานิดนึง โอ้ย แซ่บ สุดยอดเลยนะคะ เยี่ยมเลยนะคะเพื่อนๆ จ๋า จ้า เพื่อนๆ จ๋า คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนเด้อ เจอกันใหม่คลิปหน้า EP หน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์เจ๊นงนำเด้อเพื่อนๆ เพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆ นะคะเพื่อนๆ จ๋า เจอกันใหม่คลิปหน้า EP หน้าเด้อ คลิปนี้ EP นี้ไว้แค่นี้ก่อนเด้อจ้า สวัสดีค่ะ